สวัสดีครับพบกับผม Kurama เช่นเคยนะครับในเกม LINE Rangers นะครับ ก็มาเตรียม ความพร้อม ในการเข้าสู่โคลาโบเดือนหน้านะครับ ก็ เป็นเรื่องที่แบบ กำลังดู อยู่นะครับว่า แบบอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นตัวละครที่น่ารักนะครับ ผมอยากให้ มาจริงๆนะครับเออก็คือผมอยากได้ตัวละครนี้ครับ ตัวละครผมสีม่วงนะครับ ยังไม่ได้สป ยังไม่อยากสปอยว่า มันเป็นแบบ เรื่องอะไรนะครับ แต่ว่าผมสีม่วงนะครับ แล้วก็มีผมสีขาวนะครับ แบบ เป็นตัวละครผู้หญิงแบบน่ารักครับ ก็ ผม ต้องเตรียมความพร้อมนะครับในส่วนของ ไอ ดี ไอ ดี สายฟรี ซีรีส์สายฟรี ก็ยัง มีแค่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ รูบี้นะครับ ก็ จะต้องเล่นถึงป้ายยูนะครับ เพื่อที่จะเปิดหานะครับ ก็มาดู กันใน ไอ ดี ต่างๆนะครับ วันนี้ก็ พา วาร์ป ไอ ดี ต่างๆนะครับ ว่าเตรียมความพร้อม รูบี้หรือว่าตั๋วยังไงนะครับ ก็ ไอ ดี นี้ก็ ไปกันต่อที่ ไอ ดี อื่นเลยนะครับ ใน ไอ ดี มืดนะครับ ไอ ดี มืด สูงเจ็ดนะครับ ไอ ดี มืด ก็ ไอ ดี มืดนี่เตรียมความพร้อมยังไงนะครับ ก็ ก็ในความเตรียมความพร้อมของ ไอ ดี มืดนี้ก็ ผมก็ จะต้องเก็บ ก็ยังไม่ขึ้นป้ายแดงป้ายม่วงป้ายยูนะครับ ก็รอดูก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยขึ้นนะครับ แต่ว่า ตัวอะไรก็เปิดหา ก็ไม่ได้ตัวอะไรนะครับ เดี๋ยวต้องขึ้นป้าย ป้ายยูนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว ค่อยมาเปิดหาอีกทีหนึ่งครับสำหรับ ไอ ดี มืดนะครับ ไอ ดี มืดสายฟรีนะครับ ก็ ไอ ดี นี้นะครับ ก็วับไป ไอ ดี ต่อ ก็วับมาที่ ไอ ดี เจมมืดนะครับ ไอ ดี เจมมืดนะครับ ศูนย์แปดนะครับ ไอ ดี นี้ ก็เป็น ไอ ดี ศูนย์แปดนะครับ ก็ รูบี้ เอ่อ ในส่วนของ รูบี้ ก็ หนึ่งพันสามร้อย รูบี้นะครับ ก็พันกว่าเลยนะครับ ก็ตั๋ว สามสิบ กว่าใบนะครับ รอเปิดแบบ ตัวละครน่ารักน่ารัก คืออยากเปิดหาเลยนะครับ แค่แบบ เห็นภาพว่าเป็นเรื่องอะไรก็ พอไปดูมาแล้วนะครับว่า คือแบบชอบเลยครับเรื่องนี้ แต่ว่าความโหดหรือว่าอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันครับแต่ว่าความน่ารักก็ สิบเต็มสิบนะครับไม่หักนะครับก็สำหรับ ไอ ดี มืดนะก็รอเปิดเหมือนกันนะครับ ก็ไปวัด ไอ ดี ไปวับ ไอ ดี อื่นกันต่อ ก็วับมาในส่วนของ ไอ ดี เกลือนะครับ ไอ ดี เกลือนะครับ ไอ ดี เกลือ เชื่อมต่อ Facebook นะครับ ถามว่าทำไมถึง ไอ ดี เกลือนะครับตอนแรกก็ ผมปั้นตัวนี้แม็กตัวแรกนะผมใช้งานแบบไม่ได้เลย ผมท้อมากเลยนะครับ แล้วก็จากนั้นผมก็เก็บตัวเก็บอะไรก็พอเปิดได้ในส่วนของ ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้สามตัวนะครับก็ทำให้แบบดีขึ้นมามากเลยนะครับ ก็ความพร้อมของ ไอ ดี นี้ก็ยัง หนึ่งร้อยหกสิบยังไม่พอเปิด เกียร์เลยนะครับ ต้องหาเพิ่มนะครับในส่วนของ ประมาณสิบตัวนะครับก็ มีมีลุ้นครับมีลุ้นอยู่ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ไอ ดี เกลือนะครับ ก็ วับมาที่ ไอ ดี ลึกลับนะครับก็มีสามร้อย รูบี้นะครับ ก็พอเปิดหา ตัวละครหรือเกียร์ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตัว ไม่มีครับก็เปิดไปหมดแล้วนะครับแสนมืดเดือนแล้วก็ ไม่รู้จำไม่ได้ว่าได้เพิ่มตัวไหนหรือเปล่านะครับ ก็เตรียมความพร้อมนะครับ คือรอบนี้ก็จะเปิดหาเกียร์นะครับ ตัวละคร เดี๋ยวไปวิ่งเอาในด่านเก็บตัวเอานะครับ สำหรับ ไอ ดี ลึกลับนี้นะครับก็ประมาณมาอยู่กันที่ ไอ ดี หลักเนี่ยนะครับก็มี สี่ร้อย รูบี้นะครับเมื่อวานก็พบ ลงในชุมชนแล้วนะครับว่าได้หนึ่งร้อยห้าสิบ รูบี้แล้วก็ ประมาณยืน ยืนเพชรสองนะก็ได้หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับก็ ก็ ก็ มันสี่ร้อย พอดีนะครับเปิดได้สองรอบครับในส่วนของเกียร์นะครับ ก็กะว่าจะเปิดหาเกียร์ครับในส่วนของการปั้นตัวละครก็ นี่ครับยังปั้นไม่แม็กเลยในส่วนของสล็อตแล้วก็ในส่วนของทาเคมิจินะครับ เออเมโกมินก็ยังไม่ได้ปั้นเลยนะครับได้มีโกมินเหมือนกันนะครับ ก็ หลายตัวนะครับเดี๋ยวค่อยมีกบดำแล้วกบอะไรก็เดี๋ยวค่อยปั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของเมโกมินนะครับ ยังไม่ได้ปั้นเลยนะครับนี่ครับมีนะครับไม่ใช่ว่าผมไม่มีนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ผมได้มาสองตัวนะ นี่ คาซึมะอืมคาซึมะนี่ครับผม ก็ได้นะ สองตัวนี้ครับโคโบรอบแล้ว ปีแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับก็เตรียมความพร้อมก็ แต่ละ ไอ ดี ก็ประมาณนี้ส่วน ไอ ดี ใหม่ๆก็มีโอกาสที่แบบจะได้ตัวละครนะครับเพราะมันมีรูบี้มีตั๋วได้ตั๋วมาเยอะนะครับก็ส่วน ไอ ดี ก็คงนบประมาณ สองหมื่น กว่านี่ผมจะเอาไปวิ่งหมดเลยนะครับใน คอลโบที่ ถึงนี้นะครับสิ้นเดือนนี้นะครับ เพราะว่าคอลโบเดือนกุมภานี้ครับก็ประมาณนี้นะครับ